ย
ไอ้ควาย
มึงสลัดมึงเท่าไหร่กูเท่าไหร่มึงอะโคตรโง่อะ
อย่างโง่เหี้ยเป็นเหี้ย
พ่อมึงตาย พ่อมึงตาย โครโมโซมมึงอาจจะ X แต่ว่าของพ่อมึง Y พ่อมึงตาย พ่อมึงตาย เหรียญในปากคนอื่นเขาอมแต่ว่าของพ่อมึงคายเสียงอะไรมันเจ้ามันเจียว นึกว่าแช่คงคิดว่าเฟี้ยว คิดว่าเหนียวคงคิดว่าเคี้ยวอยู่อีกไม่นานเดี๋ยวมึงก็เลี้ยว เป็นเด็กแรปแต่ไม่ใช่นักเลงร้องอะไรก็ไม่ดังสักเพลง ตอนไม่เมาพูดจาชัดเจน ถ้าคุณไม่ชอบผมก็เชิญคนละเลนค่ามนุษย์แล้วแต่ใครกำหนด ไรประโยชน์มึงก็ควรจะหลบ อีกไม่นานเราก็กลายเป็นศพพวกมึงไม่ต้องแอคเดี๋ยวก็ตายกันหมด อยู่ไม่ยากถ้ายังทำประโยชน์ ครบ32ถือว่าฟ้ามาโปรด พอรับไหวถือว่าฟ้าจะโหด แล้วพอถึงวันตายหวังว่าฟ้าจะโอบ ชีวิตมันไม่ง่ายไม่กล้วย โลกหน้าอยู่ถ้ามีคนละช่วย ไม่ได้พูดเอาเท่ซะด้วยเราก็คนเหมือนกันแค่อยู่คนละห้วย เครียดก็หากาแฟสักถ้วย รู้จักปล่อยและวางซะด้วย เจอคนเฮี้ยได้แต่ขอให้รวยและสะบดในใจไม่เป็นไรว่าคุย พ่อมึงตาย พ่อมึงตาย โครโมโซมมึงอาจจะ X แต่ว่าของพ่อมึง Y พ่อมึงตาย พ่อมึงตาย เหรียญในปากคนอื่นเขาอมแต่ว่าของพ่อมึงคายเอาใจเขาใส่เราซะบ้าง จะอยู่บนหรืออยู่ข้างล่าง คิดเอาเองตอนอยู่ว่างๆไม่ใช่เลวใส่กันทั้งที่อยู่ข้างๆ อาบน้ำร้อนมาก่อนทุกอ่าง ใช่จะพร้อมมาก่อนทุกผ่าน มนุษย์เราไม่แตกไม่ต่างแต่ว่าคนซื่อสัตย์มักจะได้ทุกอย่าง เราก็สัตว์ต่างกันแค่ขน ไปดูโลกทุกแห่งและหน หวานแล้วเดี๋ยวก็ขุดก็ถมมีอยู่สองสิ่งไม่พืชก็ผล ชีวิตเดี๋ยวก็หวานก็ขม มีเงินทอง
ขนาดเนี้ยเหี้ย
ใครทำดีขอให้สม
ฮัลโหลอีแกงน้ำแตกมึงไหวป่ะอีเหี้ย
เหี้ย
เป็นลิงแตกหรือน้ำแตก
โง่แบบนี้มึง
แตกเขา